สวยนั่นมาของเกสดีกว่า
อืม ตั้งแต่เล่นไอ้นี่มายังไม่เคยขึ้นมือปกติเลยปีเตอร์ ขอสับ mythic ใหม่นะได้ mythic คู่เดิมเลย
โอ้โหจัดเลยจัดจัดจัดด้วย ตั้งแต่เล่นมาวันนี้นะ พอจั่วได้แวมไพร์ใช่ป่ะเราได้จั่วเราได้จั่วได้ reflection ตามมาในทันใด
มันติดการ
อ่ะเบิร์ดเริ่มก่อนทำไรทำ
ทำดอก
พอทีเถอะ
อ่ะอันนี้อันนี้ไม่
เล่นกันเล่นอย่างนี้กันวะ ประตูประตูใช่ป่ะประตูแสง
ประตูแสงประตูแสง
เอาแล้วเอาแล้ว
ตะปูตะปู
เรื่องมันเรื่องมันป้องกันไม่ติด
สามสามสาม
รับทราบ
แสดง
มาแดง อืม
แซกจั่ว
แทงจั่วแทงจั่ว
สี่ข้ามไล่
ตายคิดเยอะ
แล้วระเบิดพวกนี้จะมีใจสาม
ต้องยืนหน้าหมดแล้วมีคนเนี้ย
ห้ามูฟเลยห้ามูฟเลย
รู้สึกว่าไม่เหลืออะไรเลยวะ
หกเจ็ดแปดหกเจ็ดแปดมาเลย
เกสเกส
บอกจากเกมจวดสอง
จะประตูกลับกลับมาไหม
กลับไม่ได้ไม่มีประตูมนุษย์
โอ้สุดยอด
ศูนย์สี่พิตี้เข้ามาสนามแล้วครับ
จะเล่นนะเนี่ยเฮ้ยจะเล่นนะเนี่ยไม่ตัวแค่เล่นหมดเลย
ไม่ให้เล่น
ไม่ได้ลอง เล่นก็เอามาเล่นดิ
ยืมเล่นยืมเล่น
ไม่เอาเลยก็อย่าให้ยืมดิมึงก็เล่นเองสิวะ แชมป์แชมป์ไปจัดแววของแชมป์ให้เสร็จไป
สองสอง กับซีบิง เพื่ออะไรวะ
ว่า
เพื่อเพื่อได้ชาร์จแล้วกัน
ไม่ได้
ไม่ช้ากูก็ได้กดรอบนะ
โนกับมีทูเพ่
อ๋อโอเคโอเค
ห้าหกห้าหก
อืม
ประตูแสง
โอเค
ประตูคนนี้
อืม
เอาละเลือกป้องกันไว้
ห้าหกไล่ประตูแสงในมือใช่ไหม
อ๋อเจ็ดแปด
ทำยังไงให้เกม
พอแล้วพอแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีครับ แล้วสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ สองสอง wake up บ้านก่อนใช่ไหม
เลยครับเลยครับ
สามสี่ตีวิทัศน์จั่ว
สองผ่านเลย
จั่ว
เข้าเทิร์นพ่อ
พลังเท่าไหร่พี่สิบหก
สิบหก
สิบเจ็ดแปด
ลงมาได้สองชาร์จนี่หว่า
ไม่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 ครบสาม
เอาได้มิสติก
ต้องเรียกว่าสามครบสามใบ
อ๋อขาดไปหนึ่งโอเคโอเค
สิบหกเก้าสิบเอ็ดสองลงมาสิบเอ็ดสอง
สิบเจ็ดด้วยเออสิบเจ็ด
สามสี่ห้าหกเจ็ด
ใช่แล้ว
เท่าไหร่นะ
สิบหกวิทัศน์ ไปสี่แล้ว
มามามา
เออ
ถึงกับนึกไม่ออก
มันต้องมีอะไรมากกว่านั้นเว้ยมันยังตีออกไม่พอ
เดี๋ยวตีออกไม่ออกมึน
เขาจั่วก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยแก้กันต่อให้เคลือบเลย
คืออะไรเจียวหุยเนี่ยนะ
ถือค้อน
เย่
ห้าหกเฟกไปตีที่แทน
ยืดเจียวหุยอะเนี่ย
สามสี่
เด็กเรียกเจียวหุยหมดเลยนะ
เชียร์แล้ว
ปืนปิดประตูให้หน่อย
มันเริ่มจากการที่สับ
ฮัลโหลปืน
ครับ
ปืนปิดประตูให้หน่อย
ครับผม
ตัวอย่างนี้เมื่อกี้แปดใช่ไหม
อ้าวคิดนี่
เราใช้สี่สองแล้วก็สามสี่มันจะได้โชว์แบบ
เอาละ
ได้ได้อ่ะโป้ง
เอาละ
เก็บไอ้นี่ดีกว่า
ไปสอง
เดี๋ยวไว้ห้ามได้บ้าง
ใช้ไปหกเนาะ
อืม
ท่าต้องมาท่าหนึ่งอะศูนย์ก่อน
อืม
ยิงอะไรยิงกันนี้เหรอยิงกันโดนยิงกันโดน
ยัง
ไม่ใช่ครับเอาทูบายแล้วจ่ายศูนย์ยิง
ที่ใช้ไปหก
อืม
สามสี่ห้าโชว์เสิร์ช
สิ้นเปลืองจริง
ตายห่าท่านี้
ใช้ไปสี่แล้วเหรอ yes
เกมดีหมดเลยมูลูซิล
หนึ่งใบ
ใช้เลย
อืม
เจดีคาเลชั่น
สองสามสี่ห้าอ่ะฮะ
แล้วขึ้นเขาว่าจีจีอยู่บนหัวครับ
เอาเอาเฮ้ย
เอามาออกมา
อืมอืม
สองใบ
มาสูโรดรักษาเกิด
แปลว่าได้เสิร์ชอีฟนะ
คนนี้เนาะ
มาเสิร์ชมา
อ๋องงโดนอ
ไปสองใบ
ใช้ไปสี่เลย
หกตบเลยพี่เบนซ์มีรายการอ
เฮ้ยนี่มันต้องไล่หนึ่งนะ
ไล่หนึ่งไล่หนึ่ง
ไล่อรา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 
ดูดูดูนี่เลยเสิร์ชตั้งนานไม่มี
หกตก
อืม
ผมสามชาติของเธอนี่แหวก
มอง
อ๋อมี
ตีข้ามลายต่อตายแน่นอนตีข้ามลายต่อเลยหนึ่งเดียว
อ๋อมีมีมี
แอดไลน์
อืม
โอเค
เอาไว้หลังเอาไว้หลัง
เหลือใช้ไปห้าป่ะเจ็ดแปดแซกไอ้นี่ครั้งสุดท้ายแล้วเอาขึ้นมาไอ้เชี่ยมีประตูแสงหยุดเลย
สองสองประกาศเลยครับ
เฮ้ยมึงบุ๊บจริงเหรอไม่คุ้มนะ
หมูไปเฮียนะหมู
ตีอไม่ได้
เลยตัวอื่นเล่นไปคนที่ห้ามขึ้น
ธรรมดา
คิดไปเองหรือเปล่า
เฮ้ยถูกแล้ว
เดี๋ยวก่อนล็อกเก่งนี้
อย่างนี้แม่งก็ใช้สบายเลย
สามสี่สามสี่
ลงซิลแล้วกัน
ลงมาลง
เอาอุ้ยช็อตนี้เทียบ
ไปสี่
มโน
เอาเลย
สามสี่ไปสามสี่ไป
โอเค
ว่างเลย
อือฮึ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะไม่เพิ่มสองตัวเลย
ไม่เอา
อือฮึ
รวมร่างแล้ว
ด้วย
แต่ผมเอาเลยค่ะ
ตายมากกว่า ขอ
ใบหนึ่งเซต
นี้เลย
เท่าไหร่พี่
แปดและแปดแล้ว
ค่ะค่ะกระโดดกีอ้อไหม
โอเคโอเค
ผ่านแล้วผ่านแล้ว
แม่งกูเกือบตาย มินรอดเลย
เดมิกอนห้ามตีใช่ไหม
มันไม่ประกาศเลยอะ
อ๋อโอเคโอเค
เอาเลย
ขอเสิร์ชมา
ยอมเหลือ เอ็ม พี ด้วย
โจบอลโจบอลออกไปแล้วโจบอล
ในสูตรดันลง
อืมนี่ระวัง
จะทำยังไงดีนะ
หนึ่งเทิร์น
โอเค
เจ็ดแปดแซกร้อยแล้วนี่สักคนหนึ่งหนึ่งเทิร์น
ตีไม่เข้า เข้าเนาะ ตัวนี้ยกเลิกไม่ติด
ลงลงโชว์
ตอนนี้
โยนโยนรัศมี
ตีประตู
รัศมี
อะไรหรอ
โน
สิบสาม สิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้า
เยอะแล้วเลยตายหนึ่งเลเวล
โยนรัศมีก่อน
แล้ว
สามสี่ยิงสามสี่ยิง
ขอโยนสองใบใช่ไหม
จะใคร
แซกคนนี้แล้วคนนี้แซกคนนี้
ไม่มีแล้ว
แล้วคนนี้จะโม่แทนการตาย
แทนเป็น
คนนี้โม่แทนการตาย
ทำไมไม่เจอ
ไม่ได้บวก
แล้วก็พระอินทร์
ห้าหกห้าหกดีว่า
อ่าอ่าได้ยินได้ยิน
เอาเลยครับ
แต่กูยังไม่ใหม่ว่าใครเสิร์ฟกู
ให้แบ็คทูเต็ดเรียบร้อยแล้ว
อืม
แล้วก็เดมิกอต
โนโนโนมันเข้าไม่ได้ครับ
เอามายิง
ห้าห้าเรียกขี่ฟาติมา
เหี้ยเกือบไปแล้วเลย
เขายิงเหรอ
อืม
ทางนั้นได้สองชาร์จโบนัสสองชาร์จ
อยากจั่ว
yes
ได้จั่ว
สองใบ
ทำให้
แท็ก
ใช้กี่ใบ
ของซื้อให้หนูสู้ด้วย
เยโด
ใช้ไปแล้ว
สี่นี่สองสามเอาเลยเอาเลย
สอง
อ๋อมีบ้าน
มีบ้านมีด้วยศูนย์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 
แบ็คทูอีกรอบเป็นชาร์จ
สกิลเข้าหน้า
มาละ
ชายใช่ไหม
อืม
อ๋ออ๋อ
โดยใช้บาย
หกคนนี้เอาจากสนาม
สนุกอ่ะไอ้ท่าเนี้ยบรูบรูบรูโกโก้ครันช์
น่าน่าเก็บสี
แบ็คทูมาแบ็คทูมา
อืมติด
ติดปุ๊บกูจะเหลือสิบสามอันนี้เท่าไหร่
แต่แล้วจะยังไงต่อพี่
มีผลต่อการแก้นิดนึง
สิบเอ็ด
อ๋อใช่
สองสามสี่สิบห้าสิบหก
ปล่อย
พี่ไล่มาอีกใบเป็นสิบเจ็ด
อ่า
มี
มันมันหมดที่สามจุดเนาะต่อเทิร์น
ได้ปะไม่ได้ไม่ได้
ต่อซับ
ขอคนนี้พอ
คนเดียวได้
ลบเป็นหนึ่ง
อืมลบ
แล้วไอ้นี่เท่าไหร่สิบสี่
เดี๋ยวก่อน
คนนี้สิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ด
ร้อนเออมันร้อนได้ร้อนร้อนร้อนเทคร้อนเทคเอากลับมาก่อนอย่าเพิ่งไป
นี่ไหม
อันนี้อันนี้
ทำจริงเลย
อันนี้เตะใช่ไหมล่ะ
อีฟไล่ดีว่า
เข้าเข้า
เข้าใช่ไหม
ไม่ล่างไหน
จากกลางอนุบิสให้ไหม
อนุบิสไล่มามูไม่ได้นะ
เฮ้ยชึบชึบสับกอง
อืมคนทันก็ไม่ได้นะ
แบ็คทูแบ็คทูเอาออกมาแบ็คทูแบ็คทู
น่ากลัวจังเลยอะ
ลืมใส่ไม่ต้องหาหรอก
เอาเลย
เชนเชนเชนเดอร์เวิร์ก็ไม่ได้ใส่ลืม
โอเคไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
เจ็ดขอจั่ว
เอาลงลงพอเลยพอเลย
อืม
มันไม่ลงก่อนดีว่าพอเลยพอเลย
งั้นไม่ไล่
เบิร์ดเรือสอง
ผ่านไหมคะ
โอเคโอเค
ผ่านผ่านค่ะ
สอง
มันไล่ไท
อี พีหมดใช่ป่ะ
ไล่
อืม
นี่ไง
ไล่ไททัน
รีเฟก
อ๋อ
ไปแล้วไปแล้ว
ไททัน
ไป
บินมาก
แล้วนี่แซกบึ้มป่ะ
ไม่
แซกบึ้มใช่ป่ะ
ใช่ใส่คนนี้
มันต้องแซกตัวเองแซกเอสแซกเอส
อ๋อแซกเอส
เอาเลยเอาเลย
อ่ะขอนะคะขอซื้อตัว
โอเคครับยังยังไม่เข้าเดินเลย
ผ่านแล้ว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 
ไม่ได้ไล่สิโอเคค่ะเขาเถอะ
ผักให้ไหม
มีแต่ของอันเนี้ย
อร่อยเลย
ไล่ทำเรียงแล้วสองเจ็ดแปดตี
ไม่ละเอียด
โอ้ยโอ้ยตัน
สามตก
อ๋อ
โอ้ยเจ๋งเลยว่ะ
โอเคโอเค
ไหนคนไหนตี
ถ้าคนนี้ตีถ้าคนนี้ตาย
คนนี้ก็ตาย
อีฟด็อกโซให้ไหม
ตี
นี่ไง
รอถามว่าสามตัว
ตีได้ด้วยนะ
มันไล่อะทำไมถึงเป็นไล่ล่ะ
ไอแซก
นำเนี่ยไม่ให้นำออกมาอะไรอย่างเงี้ย
โก
โอ้มัน
มามามา
จะไปเท่าไหร่เนี่ยแปดสี่อ่ะ
ติดประตูแสงไหมเนี่ย
โง่หรอ
อีกสองปีเดี๋ยวมาเจอกัน
ผ่าน
ข้ามหนึ่งข้ามหนึ่ง
ไปสองแล้วเข้าเทิร์น
เลย
ใช้ไฟสาม
ช่วยหนึ่งใบ
คนละสองชาร์จ
อีกหนึ่งใบ
เอาเอาว่าไม่น่าชาร์จแล้วกัน
ลิสการ์ดอูมามิ
เลิกเลิกชาร์จเยอะ
สี่ห้ามไล่
รอเป็นศูนย์
สี่ตี
พลังเท่าไหร่จ๊ะ
แซกโจไปหนึ่ง
เป็นสิบสองเลย
สิบสาม
เป็นศูนย์เลย
ถ้าเป็นศูนย์เหลือแค่
ยี่สิบสอง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
เฮ้ยสองว่ะสอง
สองวิทัช
เออ
เชี่ยขาดหนึ่ง
เออ
ตายเพราะตอนนี้เป็น
มันมันบวกแค่
เอาไป
แท็บไม่ใช่เหรอ
เอาช่างมันเถอะ ดีเฟนส์บวกสอง
อืมก็ดีก็ดี
อ๋อ
เอาใหม่หนึ่งสองสามสี่
พี่เหลืออะไรพี่
แปดเก้า
เหลือสี่
สอง
มันไม่มี
เหลือซะเยอะ
แพ้เลยผ่านเลยเหรอพี่
เดี๋ยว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 
ตกใจ
ฟาดก่อน
ไปอ่ะไป
เออชีวิตฟาดใครเจอมั้งอี
อยากตายเหรอ
อยากตายมาก
สองสองตายไปตายไป
ลาวอ่ะ
สามสี่สามสี่
ต้อง
เอาไว้นับแค่พลังแล้วกัน
ใช้ไปแล้ว
ยอมดีกว่า
ใช้ไปแล้วสองไอแซค
จริงๆเราต้องคิดแบบที่หนีบ้าง
ต้องยอมตายว่าเอ้ย
เราเอา
อ่าบัตรบัตร
ใส่ไฟก่อนใส่ไฟ
สิบใบ
นี้
ใส่สิบปีไป
ฟาใส่
สี่ทีก็ได้เหลือสี่ผ่าน
เอายิงควิด
สาม
เด็กแม่งเล่นยากนะ
หนังสือหนังสือ
คืนคืน
หนังสือยิงโอเค
สี่สี่
อืม
ไลอีฟไลอีฟ
อีกสอง
ให้ไหมขอไลอีฟ
อืม
รา
พลังฟีด
พีทอะบอลบอลแฟร์ขึ้นสามใบพ่อ
ก็เกตประตูดินให้ว่องเลยนะถ้าไม่มาดิกลายเป็นบอร์ดการ์ดบนมือ
อ่าว่างๆดีว่าหาของแทรกให้ไหมเจ็ดแปดก็เดี๋ยวจะยอมตายแล้ว
เราเราใช้ไปสี่ป่ะ
ค่าการไม่ได้ใช้สามารถ
ห้าหก
ขอบคุณค่ะ
เก็บเด็ก
รีมูฟเลยรีมูฟ
วันนี้เดี๋ยวชาร์จไม่พอ
แพ้ทางล้าน
พอเลยพอเลย
ทำไมหล่อนเพิ่งมาอ่านตอนนี้ล่ะ
ใช่ใช่ตอนนี้ใช่ตอนนี้
แปดบิต
ไม่ไงเดี๋ยวชนะเร็วไว
วอชิปวอชิป
เขาเปลี่ยนภาษามาสู้เลย
การจิ้มขอตัว
ก็เลยอีนี่ไปแล้ว
ได้ตัวสองใบ
ตัวนี้ไง
ได้
มาใช่ป่ะ
เดี๋ยว
ผ่านแล้ว
ได้วิธีการต่อไปได้
แซกแวมไพร์ได้ตัวมิสติกหนึ่งใบ
เดี๋ยว
ตาย
วอชิปมันไม่ใช่เข้ามา มันเป็นมันเป็นเลือกเลยไม่ใช่เหรอ
เข้ามา
เอามาดูดิมาดูจำไม่ได้
เข้ามาเดี๋ยว
มันเป็นเข้ามา
เข้ามาเลือกเหรอเข้ามาเลือกนี่เมฟเลยนะเข้ามาเลือกนี่เมฟปะ
เออเข้ามาเข้ามา
อุ้ยสุดยอดเลยกลับมาแล้วพวกเรา
เทคเข้ามาก็เปิดไป
โอ้ยรอรอเทครอเทคมันเข้ามา กลับมากลับมาพวกเรากลับมากลับมา
ต้องแก้อย่างอื่น
เย้โหดโหดโหด
นี่ปิ้นปิ้นก่อนเรียนตรงไม่ได้ก่อน
ใหญ่เล่นกัน
แล้วก็วอชิป
อย่างนี้ลงทุนลงทุนลงทุนเลย
อย่างนั้นห้าเมตรเลยเพราะว่า
โอเคโอเค
นานมากเลย
อ่าถ้าปีนี้ไม่ได้ชาร์จด้วยนะเนี่ย
อืม
ไม่
เหลือเหลือสิบสองในโซฟี่หนักก็ไม่ใหญ่เลย
อืม
ไม่ตูนกลับไปแล้วเหรอ
จั่ว
โอเคโอเค
มากกลับมาแล้ว
อนุบิดอนุบิด
ร้ายมากทันได้สืบสาน
ไลฟ์สดเนาะ
อืม
พี่มีพี่มี
อันนี้คืออะไรนะวอชิป
วอชิปวอชิป
พี่ตีเอาบีเรากลับมาแล้วเราถึง
อีกเหรอ
กรีดแต่
พอเลยพอเลย
โอเคโอเค
พอกันพอกัน
อุ้ย
โอ้ยใกล้แตกใกล้แตก
ไกลซงไกลเส้นอะไร
เยอะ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 
ออกไปตายบ้าง
ช่วยตายเถอะทำซี่ทำซี่
หมดแล้วเหรอ
ห้าห้าหกห้าหกตาย
สามสี่ห้าหก
แซมเจ็ดเจ็ดแปดตาย
สามสิบสี่สิบห้า
อืมโอ้โหเฮียกลางบ้านสินตั้งนานไม่ได้เสิร์ชสินขึ้นมือสักรอบ
แล้วเสิร์ชมีมีสองตัวป่ะ
คิดได้นะตายก่อนตายก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากัน
กลางมันพาย
ลืมไปเลยโอเคโอเค
ไม่ทำ
โอเคครับไปเนาะ
ผ่านแล้วผ่านแล้ว
นี่เอาดิมาดิ
นี่นี่นี่นับพลังพอไม่นับเยอะ
ต้องคงไฟอ่ะเฮ้ยเออว่ะไอ้เหี้ยนี่แม่งโดน
ขอไล่ให้หน่อย
ใช้ไปสอง
อืม
จัวจัว
ไม่มันจะเหลือสิบสามออกเออตายเดียวสี่ออตุ้ม
สามสี่ชุบให้ไหมแซกไอ้นี่ครั้งแรกเลย
ชุบอะไรอ่ะ
ชุบไอ้นี่
ยิงวิถาน
เชี่ย
ขอจั่วไปหนึ่งไม่รู้ทำอะไรจั่วก่อนไอ้
สิบสี่เท่าไหร่
สิบสิบสามสิบสามเอา
เที่ยมีเดียอยู่เหมือนไม่อยู่เลยอ่ะ
ขอจั่วไปหนึ่งขอแค่นั้นเลย
ตายสองคนเลยอ่ะ
โดนล็อตแล้ว
เรียบร้อย
ไร่ฟรีเอสโอ้โหมันนำไม่ได้เหรออยากให้นำจังเลย
ยุคใหม่
สองการอ้อ
นี่เราต้องให้เขาเสีย เอ็ม พี ซะหน่อย
ทำลายป่ะ
ข้างหลังต้องมี
ลายให้จั่ว
แซกคนนี้แล้วมันเด้งมาเนาะ
อืมแซกคนนี้ก็เด้ง
อู้ เอ็มพีน้ำไม่
สี่ยิง
หก
ไอพีเหลือเท่าไหร่
จะไปสี่ก็เหลือสี่นับเลขถูกนะ
ให้เลยให้เลย
ผักผักผัก
พลังบวก
เจ็ดแปดก็เนี่ย
ผักคนนี้ลงไป
คนนี้เมื่อกี้คนนี้รอเทคถูกป่ะ
อืมเอาเลย ผักคนนี้ลงไป
ให้ยิงให้ยิงก่อนให้ยิงก่อนนะหนึ่งใบ
นะฮะ วันนะไม่ติดไม่การกี่ใบ
ห้าใบ
ตีตรงๆแล้วแก้ทีหนึ่งดีกว่า
ใช่ไปแล้ว
ตีตรงๆเลยแล้วแก้ทีหนึ่งวิทัศน์
สองสองสี่
ใจใจ
ห้าหกห้าหกแวมไพร์พอร์เทรต
ห้าหกละ
พลังตัวเยอะมาก
มูฟเลย
มันแก้ลำบากนะรู้ไหม
เอาอะไร
แก้แทบไม่ได้เลย
เอาไปอื่นนะ
ไปอื่นเลยนะ
มันมีใบอะไรไหมแบบที่ส่งกลับไปไปโซนเดิมมันมีหรอไม่มี
ก็ก็กูบูก็โดน
โรลลี่ไงมูฟ
ไม่ได้ครับ
มันก็มาจากการไล่หรือจากกอง
เอาไอ้นี่มายิงกันกึ้ง
ก็สิบ
สิบหก
มาอีกแล้วว่างั้น
ตีวิ
ก็ใช้
สิบสี่แล้วนะไม่มีบ้านแล้วอ่ะ
ยิงไม่ได้ยิงครับพอเทได้
ฟีดฟีดคิดเยอะคิดเยอะ
เออ
คิดว่าเยอะ
ขึ้นมาขึ้นมาก่อน
มีแต่ท้ายนี่แหละ
นี่หนึ่งบ้าง
มาเรื่อย
เฮ้ยใช้ได้อ่ะ
เหล็กหนึ่ง
เหี้ย
ไม่เดียว
เฮ้ยจั่วเข้า
เอาจั่วกันเลยเฮ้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 ยมีหนึ่งมีหนึ่ง
แปดแปดแปด
อะไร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 ของพวกเธอกัน
อะไร
แก้เปล่าแก้เปล่า
อะไรของพวกเขา
กูจั่วแล้วนะไม่งั้นก็ไม่แก้ไม่ได้ละ
แปดห้าศูนย์
ไม่ไม่มัน
โอ้ยไม่มีอะไร
ยิงคนเนี้ยยิงคนนี้ใช่ไหม
ไม่ให้เราโจก่อนเหรอ
ยิงไปแล้วอ่ะ
ยิงไปแล้ว
เอาว่าเอาว่าก่อน
ต้องคนนี้ป่ะ
ศูนย์ก่อนไปเลยก็ได้ไม่เดียว
ไม่มีที่อะไรยิงได้เลยอ่ะ
มันไม่ได้ดิเพราะว่าไอ้นี่ไอ้นี่มันจะได้
อ๋อนี่หนังสือได้หนังสือได้
เดียว
เออใช่
หยิบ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 โฟหยิบโฟ
มาเป็น
หนังสือเขียวแหละ
ใช่
อืม
เฮ้ยเราชนะด้วย
เราเก็บนี้ก่อน
ได้เสิร์ชได้เสิร์ช
โฮลี่ใช่ไหมวันก่อนมาพายแพ้โฮลี่มา
วันนี้ล่ะ
วันนี้วันนี้ก็น่าจะแพ้วันแล้วแต่อยากลองไม่รู้
เราจะไปเท่าไหร่
คนที่สี่ครับ
แต่มันสนุกมากเลยอ่ะ
แต่ตอน
น้ำยามว่างมากเลยอ่ะ
ตอนนี้มีเนี่ยมีแต่เด็กแบบ
ก็มันคือการเล่นการ์ดไง
ห้าหกอนุบิ
มีแต่เด็กเออมีแต่เล่นเด็กแบบ
มีจะอนุพิติกอ่ะ
ชิวๆเรื่อยๆเรื่อย
ขอขออนุบิรัวๆอะไรไม่รู้อนุบิรัว
หมดเลยนะไอ้ถ้าถ้าระเบิดมันเนี่ย
ยังไม่ไม่ใส่แก๊งหนึ่ง
เป็นไททันยิงเลเซอร์จากหัวนม
ยิงอย่างนี้ไหมครับปาไปเลยว่าอะไรหัว
เอานี้ถ่ายอยู่เหรอครับ
ฝ่า
ยิงยิงยิง
เสียงเข้าไปละ
ในกอง
ยิงนางนี้มากปีกระโดด
แต่จูบุ
ดูลากาเกาหลี
ดูลากา
ดูลากาเรื่องก่อน
อ๋อยิงคุยได้ด้วย
ปีเท่าไหร่
ยุงงง
เกมน้ำอ่ะ
สู้สิครับโอ้ย
ไม่มี
เครื่องเครื่อง
ไฟเออร์เอาเขินเอาเขินไปเล่นเอาเขินเขินเขินเล่นเล่นเพื่อแพ้
ไม่เอาอบิตี้
เออเมื่อวาน
โอ้ยไม่ละมึง
โดนเชี่ยไป
โฮลี่แล้วมาเรียนรู้ เขาบอกเขาจะมาเรียนโทร
โอเค
ไม่มาแล้ว
ละ
รอไปชั่วโมงกว่า
ก็เทิร์นจั่ว
มันต้องบังคับ
ปลาทูไว้หลังด้วย
พลังก็ได้
อ๋อยิงจากในชายยิงในชายยิงจากในชายแล้ว ชาย
สามสิบสี่ใบเนี่ยโอ้โหแย่แล้ว
มันไม่ได้โน
ก็เทิร์นก็เทิร์นเจ็ดแปดทิ้งจั่ว ไม่ก็ไล่แบบไม่เอาอาบี
อ๋อ
ว้าวเจ็ดแปดทิ้งจั่ว
ต้องมีโฮลี่เยอะๆใช่ป่ะ
มันต้องเลือกแบบอย่างน้อยก็บวก
เลือกเถอะมันก็ไม่เกิดผลอยู่ดีจะเลือกทำไมให้มันเหนื่อย
ยิงละตัว
ยิงก็ยิงมายิงมา
ไม่ได้
ให้ไล่ให้ไล่แบบ
ยิงไม่ได้ทิ้งนะ
ให้เขายิง เราจะได้มีไอเดนตี้
อะไร ยิงไม่ได้ปะไม่มี
ไม่มาการอันนี้จะใช้เวลา
เพราะมัน
<laughs>
หรือว่าจะเก็บไว้
ศพ
เอาไม่เอาไม่เอา
ไม่มีแล้วใส่การการยิงตกท้ายหมดแล้วเองเอาไป
อืม
เอาเลยเอาเลยพี่น้อง
ไม่มี
สุดยอด
ระหว่างที่คนนี้กำลังรออยู่
นี่
อยู่ในชายก็ได้ใช่ป่ะ
อืม
พยายามอะไรที ได้หมดเลย
ดีดอโซ
อุมาหนึ่งเอาอะไรอีก
สิบสี่
ขึ้นมือจนได้เอ้ยเชี่ยจบใบเดียวสิ
ลบสอง
มาไปเลยกัน เอาทิ้ง